เก็อ so so ัน so ที so ่ว่าคนเขาใสยสะอ่อยเนาะยู่หน้าอกมันเนาะเวาก็ทำไปเ ร่างพักน้องพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใหญ่รถใหม่ดีซออยทุกคนนามีกว่าคนเขาเารม่ยารถใหม่เครื่องเครื่องไม่บาตกวันทีพอตกเาไปทางเราเอาาเพิ่นไปรีวิวได้ไหมผู้แข่ะ ข้างยูไซนี่กาเพิ่นกำลังอันนั้นย้ายรถใหม่เนาะเพราะว่ามันบอถือกับขอด้ายเพื่อเมันตกใส่บนอนขอดีเนาะเพิ่นอนอกไปแต่ว่ามันบอถือกำลังสุบรถหรืก็ว่าไปสุกรถใช้เพิ่นเนี่ยบ่ ทางไกลใหญ่ลุดแล้วพอแม่พี่น้องกัมีแต่อายแต่น้องเขาเองเนาะทีมาซอยคนเขาเลอนี่สาวกอกับไปซอยนั่นนะสุดๆนะ นี่กจะเป็นหลบหลบให้รลบหลบหน้าคงหนองอ้อยเองเนาะเพราะว่าแกวเขาเร้วแล้วกะดีใจร้ายเนาะที่ได้ฝนเขาวมนนี้เลยมากกนมารลยครณไล่ฝนเจังไหนใหญ่รถว่ารู้ว่าคุณได้ใหญ่แต่กระสือป็นกองเขา เราเพราะท่านี่คน,นได้ไหรอกเพราะว่าเท่า,ากับผนแตกะยายนรถสีถ้าสีาพาไปเบิ่งเป็นเห็ดยังกินเนาะหั่นกะแนมนเพ่นกส่สีเป็นงัวของดวงออยเองนาทีนี่มาเห็ดยังอยู่นี่ขึ้นไปผลข้าวลำขาวบอ<า>หนึ่งแตงอยู่ขวากินมาเบิ่งไอ้เนาะมาเห็ดกินเนาะปุ๊บ โอ้ oh. <laughs> ยเห็นเอี้ยงนี่จะก,กันสบายดีสองขนอนตี้สบายดีสบายดีมันยังไม่รูกคนเป็ดเนาะห <laughs> นองไส้อตอเขาสบายดีสองข่อยเนตตี้ <laughs> <laughs> โอ้อือกูรับผู้ตายกูลาๆบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ยตองหน้าอ่านเอาอ่านเอาซะซาเมื่อยจะเนสูงจักนงลงอะไรสูงวะนี่สูงตะวะดีนะได้จักบ่้เด้อ100ล้านเย่ยบ่เ40ปลายขายังให้ข่อยกินขาเจ้าให้เป็ดกินโอ้ขาเป็ดเจ้ากิน มาส้างว่าผูพี่น้องไม่น้อยแล้ก็เก็บขัวด้านปัดขววแบบยางเอียดอ้อพี่น้องันักเบิ่งเนาะพ่อแมพี่น้องหน้าบังะอย่าปาดเกียงรอย่าปาดเกียงรปาหนก่กีแนหนึ่งสองสามสี่หาหกเจ็ดแปดเส 4ีสิบหาีสิบสิบิ่มิบซีสิบแิบเก้าพอดีหาพอดีหาสิบอบหาสิบถูลาอยอบพี่น้องแต่ว่าตอนนี้วันแต่เขาแดงนี่บอตัวเครื่งหนึ่งเนสแมนรวมมดหัดบ50า0ก็ชอบนี้ตั้ง่อย สอ้อยได้500ป้ายพี่น้องป้ายพื่อนพี่น้องใจแห้งร้ายมื้อนี้ยังแน่นอนน้อพี่น้องาอ้อยสรุปแล้วาอ้อยก็ไล่เขาอยู่555ซอ552 52พี่น้อง55อบเนาะแม่น55ซอบา55ซอบเทงเจ้า เป็นมันต้องเขามันก็เฮียน้อยๆก็ปัดกวนกาวพี่น้องเราบ่ยอมให้ไก่กานางปูมันกินพอดีบ่ว่าบ่อ่อยบ่แบบช่วงนี้เขาพยัสพยันะบ่เห็นเจ้าเฮิงจักก็งามขึ้นแล้วน้อเนาะเดนี่เนาะาสวยใสพี่น้อง FC สาวออยเด้อมื้อนี้ได้มาเปิดคลิปกับเพิ่น่ะ น้ออ้อยก็มาให้พ่อแม่พี่น้องในเห็เลยนไดีใจเ่อไรเขาล้ดีใจดีใจืออะไรเขาล้ายนะซมนี่ยานเมื่อไรพ่อดีพ่อดีได้ตังหาลอยหาสิบหาซอปน้อไก่โบ้ยไก่ยื่นกะเบื้องสวยน้องพี่น้องเนาะพี่น้องเพิ่นซาอ้อยบางอย่างเพิ่นพาไปอันเบิ่งว่าอันทุกขขั้วไม่ขั้วเฮ็ดเห็ดเป็ดน้องพี่น้องแกระหูไป ไปพาไปเบิ้งทั้ใส่เนาะกูจะเนยเบิ้งใครเบิ่งเหรอแรนเทนปใส่แล้วถ้าสมมุิว่าเราสับข่อยต๊ะตรงนี้มันจะเป็นยังไงอเจ้อสุกเลยล่ะค่ะพี่น้องต้มเป็ดมาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำซาวอ้อยวันนี้มาเด้อวันนี้กัต้มต้มเอ้วก็ให้เป็ดกินเนาะต้มเป็ดเห้อก็กิน เด็ไม่แ่บวะนี่โอ้ยขมไหท่าบัวนี่ขมท่านี้่าท่านอคนใดกึงเนาอเบาที่ผี่ผิดผืดผืดทุกคนสารกอซีฟ้ามาเบิ่งแม่ขัวพอขัพว่นอันก้อยเป็ดสีเรียร์บ๊อม่ค่ฮะซีเรียร์โรบ๊ได้จะได้ยังไงยังอยกกินอยู่นี่ เห็ดแสบๆเด้อเจ๊จะจะเอาพักไปด่างเนี่ยพักน้อมพักกาดอ้อยพักไปด่างหน่อยสาวอ้อยสาวอ้อยถอดบ่ได้ปวดเห็ดไปแล้วเป็นกำลังสีกับกำลังซอยอยู่เฉยใส่ผักใส่้อยใส่ก้อยนี่เอาพักกินไหม่ พี่คลองควนหายจำมันนี้คนเท้าคอยจกินเ่เขาเบิ่งหรกินจปข้อนกินมีแสบไอ้แสมแทนแทนกินไหมโอ้กินสนกันคนละมิดส้นโดดคนเดียวกินแหมกินหายเอฟซจะเบิ่งเข่ไห fc เจะถาเบิ้งถาส้มอยู่แล okay. oh, wow. ้วเ่เห็นเจ้าเพิงเพิ่นบอกว่าเพื่นผ่าบอกมาว่กว่าคิดหอตจะออยเด้อ fc เด้อคิดฮอตกินกงแล้วถ้าใครอยากให้กินให้เบิ้ง fc ลองก็มเขามาอกินให้เบิ้ง s u b s, s, anyway. <S, <S c r i กันเขาาได้ร้ายรายกราเบงสาส้มกมได้ร้ายแบบอยากกินให้เบิ้งเนาะมาสิเป็นเราสาแบบได้ fc ทุกคนเขาเบิ้งแบบ ขม่เดีสออ้ักินไเบิร์ก้คันได้หยบรรหอดรอยซับสกันเนี่ยหายบรรอหอดอยซับสไคร b ์สองอ้อยสกินให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ฮขากับวัฒนาค้นเขาเบิ่งแล้วก็คนเขาที่ตามวัฒนายไล่าำน้อสอ้อยเนาะแม่อันนี้ักียังนึ่กาดเก็บมามสาวนิดน่งไหมผักกาดเบียงได้เลนี่ฮะเบียงไดล่ะผักกาด เรื่องดละกระเดีองพักการ์ดเป็นประกาศเดีองไหมโอ้ยจะดีนุ่งก็ข่อยปลาน่ข่อยกบฏท่านจะเดียวอันนี้พักการ์ดยังพักกินพักเมย์ักกินพักซีพักกินอันนี้คือบัวเป็นพักซีเนาะอันนี้คือพักเจ้าที่จะเก็บไม้ข่อยเอาใจนั่ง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 ไว้ไว้ เออล่างพักทะเ,เลโอ้ยพี่น้องมาเปิดคลิปเซาะกับเซาอ้อยคลิปนีบ้บ้วไอ้พวท่านเพิ่นพี่น้องเพิ่นเตรียมหมวกมาดีเซาะกอลด์พวกท่านเลยนั่นเงเพิเ่นพวกท่านหักลายกระจายเด้อขันศิโอ,อ,อกกันปันเ <c oughs> นาะพี่น้องกะทากินขา้า,นออา,นนขาวเที่ยงน้ำเชาอ้อยเด้อเพราะว่าเพิ่นพูดถึงเขาแล้วเดี๋ยวน้ำเชาอ้อยเนาะ สะออยเพิ S S Dante, ่นขาเป็ดให้กินมื้อนี้ขาเป็ด2เพี่น้องทุ่งเทเพิ่นเอื้อยเนาะสิเอื้อยเฮาออกมามื้อนี้ข่อยก็ว่าข่อยสิบ่ออกซําใดนี่คั่นจะบ่ออกนี่อยมาเฮ็ดิน้ําปลาแดกวดมาดสิบ่กิน้เพในบเพิ่นว่าพี่น้องเด้อพี่น้องกอันถ้ากินตอนกินข้าวจังสิได้อันถ่ายเบิ่งให้ไม้เนาะะออยเนาะ กินเขาเพียน้ำสะออนตีบอกท่านผูส้มบอกเอฟซีเจ้าเนตตี้ล่ะอะไรนี่ก็สิเป็นบรรยากาศของกินข้าวเพีนในเมืองที่ฝนเขาสอมสบายดีพ่อแม่พี่น้องฟองไปวัดสบูทุกคนมาเด้อกินข้าวกินน้ำต้มเนี่ยก็บมะพข้าวมะลุกมอสห้องน้ำเแซ่บบ่แซ่บบ่ก้อยเป็ดก้อยไก่้นี่อันนั้นนี่แหละกับแกงกับกาหนีน้อยหัว มาเด้อมากินอกันเด้อพี่เบี้ยเสบบ่อเสบบ่นี่บอกงีเบี้ยน้ามากินเนีอยเสบได้ละเป็ดซีเมือให้นอยเนี่อนซีเมืออันนันซีเมือน้องอ้อยกับสาวก่อนเนาะอีน้องก่อนเนาะจังไรเสบบ่อเสบบ้อบักข้ามแพะบ้านปงมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวต้มกันเนาะ แซบบอเาวโอ้แซบไปแซบไปเยอะสมกัน่พีน้องเที่้อกินยด้นเยอซนียเป็ดน่แซบบอแซบน้อพ่อแมพี่น้องคุณมาแซบแซบบ่พ่อแซบบุ้ยอยากเอาข้ามูดก่อนมีแต่กระดูกอเด้อพ่อแม่พี่น้องเรากินข้าวลมกันเด้อ กินข้าสิมีเขากินยูเทิองนพวอยู่รวมมันกัคนนายเดีวกันยูรมมันคนนายเดีวเ้ามยูทรเนาะแสบบไม่พ้นมาเดิมมาเด้อยุบแสบแบแ่บมามามางออกมาเด้มมาเด้อยุบแ่บบอลซ่ะกินทำเนยัวเบิ้งะยีวาคากันน้องโอ้ยยวพี่น้องจับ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  ต้มเป็ดดาเป็ดพี่น้องกินกับปากาพี่น้องเดี๋ยวน้องอ้ยสิมากินให้เบิ่งเฮ็ดท้ายังงอยเห้บเอฟซีจะเบิ่งนาทีพันธาเบิ่งขาส้มอยู่แล้วนะกินข้าวเที่ยงเนาะมาเลยกินอันตุ่มเป็ดแล้วก็กล่อยเป็ดเนาะพี่น้องคนเข่าอันน้องอ้อยเพื่อนน้อมา่างนี้ได้เข่าคือพักการกาดพักประการท่าหรือกอออกมาเมือนี้เนาะเต้องจะมาข่อยออกมานะท่านข้ามมาหลายภาคเหนือมาก็คือสีแดนเพป็นสีบอออกมาห้าเมือนนี้ ประกาศกินมีเด้อมือนเด้อยกกอยเป็ดก้อยไก่มาเด้อวันนี้ก้อยเป็ดซูพ่อแม่พี่น้องกินเนาะคือเพืมาคนเขาซอยวันไหนเขาทะเลเกาะหาซิมไปหาหาซิมหาสอบหาซิมหาสอบกันว่าเขาเราออยตายได้อยางไรหาลอยอัมไม่ดีหนลอย หาดอยหาซีหาสอลิก็ว่าหาก็ไดหาซีกหาดอยใ่สนอก็แมนหาซีก็หาดอเนาะพ่อแม่พี่น้อง็คนเขาจะเขา้หาซีฟจอบไม่ตายองลยางไรขันบตายขันบ่ตายแดงขันรับดอยคูปีนี่ได้ดอยเนาะดอยเนี่ยไปผุแนขันบแดงคูปี้มันตายแดงได้พ่อแม่พี่น้อง พนเม็นพี่น้องเล่นกินข้าวกันด้อข้าวเป็ดแซบว่าก้อยเป็ดแซบแบกินกินดนะแด่เข้ารดทุ่นเนาะดุ่นซ้ำม่ข้ามพีอ่ะันี้กาน้องอันน้องโออยู่คนอยู่น้องแหง่นไหนนี่พี่น้องคนมาฝนขาวซอยอันแด่อ้อย่นแม่็นเขาเองเนาะอยล้วมาไกลกับหมู่ จะอยู่น้องแข็งคุนเจ้าผมมาแต่สารบันคุณอยู่แข็งสารบันไล่พี่น้องเนาะก็มาไก่แข็งสารบันมาหอยแข็งจำปาสักถือว่าสมควรเติมกระเบองยาอันถ้าอันนั้นเบิ้งอันน้องอ้อยเพป็นอันมัดกระสอบเขาพี่น้องแต่ว่าตอนเบิ้องแมเพ่คุณคุณไปนั่งบ่คอยสีสูงคนไหนนะอ้อย รู้ไปนั่งสูง่ก็ได้นั่งสูงนั่งส่เขาซืออาซะจะ่เจ้าเึ้นมาหูกพ่อยน่บอก็อยากจะร้องข้นมาขืนมานางล่อยวนี้ขืนอาม่ากองค่ะอยากนางน้ำหม่กระเบาน้องพรมพี่น้องไปยัไปนะคือพีน้ีน้ไปทา

ก็ิกลิปนีก็สิว่าไม่ยังไรน้องคนแม่พี่น้องน่าหักก็สิกลิบนีก็จิดจ้องเพียงสำนีแล้ะกาฝาก กดไลค์กดแชร์กดซ้ำซ <the> ้ำๆเข้ามาให้ผมเขาได้ด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮาเนาะเพื่อเฮาสิได้มีการเพื่อเพื่อเพื่อนเขาสุดใจในการอัานขีดตอนต่อไปให้มันดีดีขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเช้าก็กระโตกกระโตกใจหลายๆที่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกคนให้การติดตามรับชมคลิปที่เฮาเปิดมาเนาะคลิปที่เฮาเฮ็ดมาเนาะแม่นก็แล้วก็ได้เฮ็ดคลิปมานี่ก็ได้1เดือน1เดือน1เดือนเดือนปลายเดี๋ได้พี่น้องค่ะหเดือน สัปดาห์เนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เ bueno ข้ามาให้พวกเราได้ได้เน่บอกว่าคนติดตามเขาก็ยังรุ่ท่านได้ได้เนาะบอว่าเงินเติมวัดกับเจมพีเดียวมีน้องตอนนี้แม่นกัคลิปนี้ก็สิมีอย่างไงก็สิมาเจ้าแพีงสมีเราได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์เข้ามากันได้นเนาะนะกับกดไลคให้เขาเหตุยังกับคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อเพราะเขาสิพากันเหตุแหยเนาะบายาั้ตวเจ